สวัสดีค่ะบาบาร่าบูเองนะคะ วันนี้นะคะโดยปกตินะคะ ก็จะมีเกมมาให้ทุกคนเล่นอีกแล้วนะคะ ก็เป็นเกมทายชื่อประเทศต่างๆนะคะโดยมี choice มี4 choice มาให้เลือกนี่คือปกติเพิ่งโหลดนะ แต่ว่ามาดูในรูปว่ามันไม่มี4 choice ไม่งั้นก็5 choice นะคะ ใครอยากเล่นนะคะ ก็มาเล่นกับ BUTIK ได้นะ ตอนนี้เลย แต่ว่าบางคนจะไปดาวน์โหลดได้นะดำเนินการ ประเทศจากธงประเทศ ธงประ ธงประเทศที่ เอาอะไรดีจากธงดีกว่า ผู้เริ่มธงทั้งหมด three two one go อันแรกฮอนดูรัสค่ะนะสองไซปรัสค่ะ สาม บอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนาค่ะ โปแลนด์ค่ะ สวิตเซอร์แลนด์เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ประเทศอะไรวะ เฮติ เอ้า มาลาวีเหรอ อันนี้เปอร์ตีลาโก อันนี้จำได้ ชิบหายละ สุราเฮ้ย ดาวสุกเฉินปกติไม่รู้เลยนะ มอดดา ชิบหาย เป็นลิสชามัวเหรอ ประเทศกัวเตมาลา กายานาโอ้ย ยูกันดา เอ้ย อันนี้ปกติไม่รู้ ขอคิดก่อน อันนี้บูกิฟาโซ อันนี้จำได้ไอร์แลนด์ ตุรกี สวิตเซอร์แลนด์ อันนี้ปกติไม่ได้ดูนะ ชิบหายแล้ว โอ๊ยไลบีเรีย เอ้าถูกเฉยไม่ได้ปกติอันนี้ประเทศฟิจิตร เปรู ชิบหายแล้วปกติไม่รู้ ประเทศเซนคิตและเนวิติ จำได้ อาดีบูหรือเปล่า เอาถูกเฉย <laughs> อันนี้จำได้ เติร์กเมนิสถานจำได้ อันนี้อาร์เจนตินา อันนี้ประเทศอะไรวะ สโลวาเกีย เบลิสดีกว่าอ๋อปกติก็จะกดเนี้ยแต่ปกติลืมอันนี้จำได้เคนยา คิสเดบานี่ ลิทัวเนีย มี200โอ้มีละ เลบานอนก็แล้วกันเพราะว่าปกติรู้อยู่แล้ว นี่สวีเดนนะ ประเทศ เดี๋ยวปกติจะเล่น30ข้อ อันนี้มีนี่มันจะมีอยู่ อะไรวะ เซอร์ไบจานอ๋อ อีก มาแล้วปกติเป็นประเทศนี้ปกติไม่รู้เอสโตเนียหรือเปล่าอันนี้ เนเธอร์แลนด์ and เม็กซิโก อันนี้จำได้ เอาเลย 30 แล้ว อ่ะ พอก่อน พอก่อน โอเคค่ะ อันนี้ประเทศโรมาเนีย เอา 35 ข้อ 34 อันนี้เอวาดอน เออ อันนี้ประเทศนี้จะได้ โอเค ข้อ 35 แล้วนะคะ ก็ประเทศสุดท้าย ยูเครนค่ะ ทุกคนคะ ใครได้กี่คะแนนนะคะ ก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ 35 คะแนน ใครได้กี่คะแนนก็คอมเมนต์มา BUTIK จำได้อยู่นะว่าได้กี่คะแนน BUTIK ไม่รู้จำ BUTIK ไม่ได้นับนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ปาปาร่าขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปเล่นรอ